สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เช้านี้ Morning Morning ค่ะ เรามาเติมอาหารเซลล์อาหารเสริมแม่มดโกโก้ แม่มดคอฟฟี่ นะคะ ใน1แก้วผสมเป็นมอคค่าแม่มดนะคะ เติมน้ำร้อนกันเลยค่ะ เราจะได้รับสารอาหาร 33 ชนิดนะคะ นี่ค่ะ เท่าประมาณหมวกแม่มดนะคะ หมวกแม่มดนะคะ แล้วแต่ความเข้ม นะคะเราก็ชงนะคะ เห็นไหมคะ น้ำร้อนร้อนละลายเร็วมากๆเลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ ขับไขมันตามหลอดเลือด หัวใจหลอดเลือดฝอย ปรับสมดุลในร่างกายของฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายนะคะ บอกเลยค่ะว่าวันนี้ถ้าคุณได้ดื่ม2กล่องนี้ คุณไม่ต้องไปสรรหานะคะ อาหารเสริมทั่วโลกอยู่ใน2กล่องนี้แล้วนะคะ มอคค่าแม่มดจะได้รับสารอาหาร 33 ชนิดค่ะ นะคะ เชิญชวนค่ะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนร่างใหม่ ในคนเดิมร่างใหม่ และเปลี่ยนชีวิตใหม่ เปลี่ยนด้านสุขภาพ และ เปลี่ยนนะคะ เป็นคนใหม่ในร่างเดิมเลยนะคะ คุณดื่มแล้วคุณดูดีมีออร่านะคะ ใครเจอใครทัก คุณก็จะเปลี่ยนเงินในกระเป๋าด้วยค่ะ สนใจสอบถามแม่มดออนไลน์ได้ทุกคนนะคะ ยินดีค่ะ และเรากำลังเปิดรับโปรเจกต์ ซุปตาออนไลน์ โปรเจกต์ของเราเป็นโปรเจกต์ KPI นะคะ KPI มาเพื่อรวย สอบถามแม่มดออนไลน์ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ